อัสสลามุอะลัยกุมค่ะนักเรียนชั้นป .1 นะคะวันนี้มาพบกับคุณ krunusra เช่นเดิมนะคะมีเครื่องดนตรีคุณครูให้นักเรียนฝึกร้องเพลงมีใครได้ฝึกร้องเพลงบ้างเอ่ยยกมือขึ้นคุณครูอยากเห็นนะคะนักเรียนฝึกร้องเพลงอ่านคำที่คุณครูได้ให้ดูใช่ไหมคะเราจะมาฝึกอ่านเป็นเรื่องกันค่ะนะคะเวลาอ่านฝึกอ่านเป็นเรื่องคุณครูอยากจะให้นักเรียนลองคิดตามว่าเอ๊ะในเรื่องนี้มีใครทำอะไรนะคะที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะคะเราไปพบกับบทเรียนต่อไปค่ะไปฝึกอ่านกันเลยค่ะ
หออิหิ หิมะ ชาลี มาดู หิมะ นักเรียนลองฝึกอ่านค่ะ ซออิซิ ดูซิ ดูซิ หิมะ มีสองตา ชออิชิ ราชินี ราชินี มาดู หิมะ ลออิลิ นาฬิกา ราชา ดู นาฬิกา มออิมิ มิมี 10 นาฬิกา มิมีหิมะ
เป็นอย่างไรคะนักเรียนอ่านในเรื่องนี้ลองมาตอบคำถามคุณครูสิคะว่ามีใคร มีใครในเรื่องนี้ตัวละครมีใครคะมีใครคะมีราชาสองมีใครคะมีใครคะชาลีแล้วก็สามมีใครอีกเมื่อกี้มีราชาก็ต้องคู่กับราชินีเกิดอะไรขึ้นล่ะทำไมมีบรรยากาศหิมะใครทำอะไรกับหิมะคะทำอะไรคะไปดูใช่ไหมมีใครไปดูหิมะบ้างเอ่ยมีใครคะมีชาลีแล้วก็มีใครคะราชินีไปดูหิมะใช่ไหมทีนี้เขาบอกว่าหิมะนั้นเป็นอย่างไรเอ่ยหิมะเป็นอย่างไรมีลักษณะเป็นอย่างไรคะหิมะมีลักษณะเป็นมีอะไรคะมีอะไรสองตาหิมะก็คือมีสองตาใช่ไหมคะทีนี้แล้วคำว่านาฬิกาเรามาเกี่ยวอะไรเขาบอกว่าใครมีนาฬิกาคะ ใครมีนาฬิกา ราชาใช่ไหมมีนาฬิกาทีนี้คำบรรทัดสุดท้ายเขาบอกมออิมิคำว่ามิมีแปลว่าไม่มีคำว่ามิแปลว่าไม่นะคะเขาบอกว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างไรเป็นอย่างไรเวลาไม่มีไม่มีคือไม่มีกี่โมงคะที่จะไม่มีหิมะใครตอบคุณครูได้บ้าง เวลา10 นาฬิกามิมีหิมะก็คือจะไม่มีหิมะถ้าใครตื่นสายนะคะเวลาเกินตั้งแต่เวลา10 โมงขึ้นไปก็จะไม่ได้ดูหิมะใช่ไหมคะ นั่นคือเรื่องการตอบคำถามการอ่านจับใจความนะคะการอ่านเรื่องอะไรคะเรื่องอะไรคะเราเรียนบทเรียนเรื่องสระอิใช่ไหมคะลองตอบคำถามคุณครูกันค่ะ
บทเรียนนี้นะคะจบไปแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาพบกับบทเรียนต่อไปกันค่ะ บ๊ายบาย